วิธีปักหมุดร้านค้าไว้บนสุดของเพจคุณ ด้วยมือถือเครื่องเดียวทำแบบนี้ครูแซมรู้นะครับว่าปัญหาของเราทุกคนเนี่ยเวลาเราล่อทุกคนเข้าไปดูเพจของเราได้แล้วเนี่ยสิ่งที่เขาจะเห็นบนสุดก็คือเป็นปกเพจถูกไหมหลังจากที่เขาเห็นปกเพจแล้วด้านล่างลงมาเนี่ยคุณยังสามารถที่จะเลือกปักหมุดร้านค้าไว้ได้ แต่คุณไม่รู้ใช่ไหมครับว่าจะปักยังไง เดี๋ยวครูแซมจะสอนนะ ใครไม่รู้นะอยากให้ลูกค้ามาซื้อของคุณได้เยอะแล้วเห็นสินค้าคุณง่ายมากขึ้น ตามมาเลยครับตามมา อันดับแรกนะครับทุกคนก็ต้องเข้าแอป Facebook ก่อนนะครับ เราจะทำการตั้งปักหมุดร้านค้าไว้บนสุดของเพจคุณเนี่ยคุณก็ต้องเข้าไปในแอป Facebook เพราะแอป Facebook เป็นช่องทางในการเล่นเพจที่เป็นช่องทางทำธุรกิจของ Facebook ไงดังนั้นเข้าไปก่อนนะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่หน้าไหนก็ตามเนี่ยเดี๋ยวครูแซมสอนมือใหม่ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับว่าคุณจะสามารถเข้าไปในเพจได้ไงนะครับให้คุณแตะคำว่าเมนู หลังจากที่คุณแตะคำว่าเมนูแล้วนะเพื่อนๆ ถ้าบนนี้เนี่ยเป็นชื่อเพจของคุณก็โอเคแล้ว แต่ถ้ายังไม่เป็นให้คุณแตะจุด 3 จุดตรงนี้ และมาเลือกเพจที่คุณต้องการจะเข้าไปตั้งค่าปักหมุดนะ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าตรงนี้เนี่ยรายชื่อที่ขึ้นตรงนี้เนี่ยเป็นรายชื่อที่คุณดูแลเพจของคุณเวอร์ชันใหม่แล้วอะทุกคนเป็นเพจเวอร์ชันใหม่แล้ว ถ้าเกิดใครนะครับยังไม่ได้ปรับเป็นเพจเวอร์ชันใหม่ให้คุณเนี่ย แตะเข้าไปตรงคำว่าเพจก็ได้นะทุกคนแล้วเดี๋ยวไปหาเพจของคุณในนั้นแล้วเดี๋ยวก็เจอนะ แต่ถ้าเกิดใครนะครับเป็นเวอร์ชันใหม่ก็แตะจุด 3 จุด แล้วก็เลือกเพจเลยแบบ krusamtv เนี่ยก็เป็น krusamtv จับมือสอนทำออนไลน์ก็แตะลงไป หลังจากนั้นนะครับเราจะเข้าไปตั้งปักหมุดและให้คุณเนี่ยแตะชื่อเพจของคุณลงไปนะครับตรงด้านบนนี้แหละตรงนี้ krusamtv ชี้ให้ทุกคนดูอยู่เนี่ยแตะลงไปเลย เลื่อนลงมานะครับนิดนึงนะทุกคนเห็นปะข้างบนเนี่ยก็จะเป็นรูปหน้าโปรไฟล์คุณนะครับผมมีรูปหน้าคุณมีรูปปกเพจแต่เลื่อนลงมานิดนึงก็เห็นเป็นร้านค้าแล้วเพราะว่าร้านค้าเนี่ยมันถูกปักหมุดไว้ด้านบนสุด ทีนี้ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ปักหมุดนะครับก็ทำแบบนี้ทำตามครูแซมนะคุณเห็นจุด 3 จุดด้านหลังไหมเอ่ยเห็นเปล่าถ้าเห็นนะครับแตะลงไป หลังจากที่คุณแตะลงไปแล้วนะครับมันก็มีวิธีการให้เลือกนะจะเลือกปักหมุดก็ได้หรือจะปักหมุดส่วนใหม่หรือจัดการร้านค้าหรือดูร้านค้าแต่เราจะเรียนรู้เรื่องของการปักหมุดใช่ไหมให้คุณแตะคำว่าปักหมุดส่วนใหม่ ถ้าตรงนี้เนี่ยเป็นรูปปักหมุดแต่เป็น part อื่นเนี่ยคุณอาจจะเปลี่ยนเป็นร้านค้าเนี่ยคุณก็ดูเอานะครับว่ารูปปักหมุดเนี้ยแล้วมันเขียนเป็นอะไรแต่ให้คุณเนี่ยมากดจุด3จุดเหมือนกันแล้วก็มาเลือกเอานะครับตรงปักหมุดส่วนใหม่ พอคุณแตะปักหมุดส่วนใหม่แล้วมันก็จะมีให้เลือกนะครับว่าเป็นร้านค้าจะมีบริการแล้วก็มีแสดงโพสต์ก่อน คุณก็เลือกเอานะครับว่าคุณต้องการที่จะให้ตัวไหนเนี่ยขึ้นมาอยู่ข้างบนสุดเพจคุณหลังจากนั้นก็แค่กดบันทึกครูแซมอยากให้ร้านค้าอยู่เหมือนเดิมครูแซมก็กดบันทึกลงไปก็แค่ย้อนกลับไป ก็ได้แล้วทุกคนก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับวิธีการก็ง่ายมากๆนะใครฟังรอบแรกไม่เข้าใจก็ฟังหลายๆรอบคุณทำได้อย่างแน่นอนนะไปลองดูนะเห็นไหมเพื่อนครับวิธีการเนี่ยมันง่ายมากเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับไม่อยากให้ทุกคนพลาดไม่ปักหมุดร้านค้าไว้บนสุดของเพจคุณเพราะว่าถ้าคุณพลาดตรงนี้เนี่ยก็แน่นอนนะครับเรามาทำเพจกันเนี่ยเพื่อต้องการจะขายของใช่ไหมแต่ว่าคุณเนี่ยไม่ปักไว้ด้านบนคนโอกาสจะเห็นก็ยากแล้วใช่ไหมมันก็เสียเวลานะครับที่ จะมาล่อให้คนมาซื้อทีก็เสียเวลามากๆเลย ดังนั้นนะครับเอาวิธีการนี้เนี่ยไปใช้กันเอามันไว้บนสุดเลย อย่าไปซ่อนนะครับของดีๆต้องเอามาโชว์นะทุกคน ดังนั้นเนี่ยทำตามคุณทำตามได้อย่างแน่นอน ฟังรอบแรกไม่เข้าใจก็ฟังหลายรอบ หรือคุณปวดหัวฟังคิดไม่ออกปวดหัวเหลือเกินนะครับ ปิดหัวนะครับแล้วกดตาม คุณก็ทำได้เหมือนกันนะ ส่วนใครนะครับชอบความรู้แนวจับมือสอนทำออนไลน์นะ โดยเฉพาะการทำ Facebook Page คุณติดตาม krusamtv มาได้เลย krusamtv จะเอาความรู้เจ๋งๆนะครับมาสอนทุกคนทุกๆวันอย่างแน่นอน และใครนะครับเป็นสายนะครับที่แบบว่าเออพี่เนี่ยรอไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่เป็นมือใหม่เหลือเกินค่ะ ไม่ทันใจค่ะ ไปหา Google ก็ไม่รู้จะเชื่อไหนดี ไปหา YouTube ก็ไม่รู้จะเรียนกับอันไหนดี อยากเจอ krusamtv krusamtv มีคอร์สจับมือสอนทำ Facebook Page ไหมคะ มีไหม มีนะครับผมก็เดี๋ยว krusamtv จะจับมือคุณ แล้วก็ดูแลคุณแบบเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณเลยนะ ใครสนใจนะครับคอร์สจับมือสอนทำ Facebook Page ก็ทักไปหาทีมงานนะครับ ได้ที่ Line @krusam ได้เลย วันนี้ krusamtv ขอไปก่อนนะครับ รักทุกคนมากๆนะ ลงมือทำนะ ไม่ยากนะทุกคน แต่ว่าก็ ง่ายๆแบบนี้เนี่ยก็อย่าพลาดนะทุกคน ใส่มันขึ้นไปบนเพจเลยนะครับ ร้านค้าของคุณ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย